โอเคครับวันนี้อยู่กับผม CRK TV นะครับวันนี้จะมาสอนสร้าง ป้อมปราการใน RoV ครับ เริ่มทำเลยครับอย่างแรก วางขนแกะสี <coughs> น้ำเงินครับ แล้ววางบล็อกหินแบนๆนะครับ โอ้โห แหลกโคตรๆเลยครับ เมื่อเงี้ยเช็ด ก็ต่อเดี๋ยวนะ นี่ครับบล็อกหินที่ อะไรล่ะ ที่ไปเผาจากเผามาแล้วก็เป็นหินเรียบแล้วก็มาคราฟเป็น ไอเนี่ย เขาเรียกว่าบล็อกหินนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้ วางเป็นรั้วหินที่คราฟมาได้นี่วางไปเลย วาง4บล็อกนะครับ นี่ครับ กวางรั้วอีกรั้วหนึ่งเป็นรั้วน้อยๆนะครับนี่เป็นรั้วเหล็ก วางไว้อีกตรงนี้นะครับตกแต่งนะครับนี่ตกแต่งนะ มา วางรั้วหินออกมา นี่ครับ <coughs> เอาขึ้นไปเลยครับสอง นี่ครับสอง แล้วก็ทำ อะไรล่ะออกมาแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ใส่ไข่ ไปกี่อันก็ได้นะครับ เอ้ย อ้าวผมใส่เดียวได้ ใส่อันเดียวหรือใส่กี่อันก็ได้ครับใส่เยอะนี่ครับแบบนี้เลย นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับยัง หางตัวนี่แบบนี้ครับ ไม่หายมันกับป้อมเลยนะครับถ้าเราไปใกล้มันก็จะยิงเลเซอร์อะไรเขียวๆมันก็จะทำให้เราตายแรงครับเหมือนกับป้อมเลยครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บาย